จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อไซบอร์กสาวสุดเซ็กซี่เกิดไม่เข้าใจว่าทำไมมนุษย์ถึงต้องใส่เสื้อผ้าในชีวิตประจำวันด้วย หัวยุ่งที่ได้เห็นภาพสุดช็อกตรงหน้านั้น จึงเป็นลมล้มพับไปในทันที งานนี้จะเป็นเหตุผลที่ทำให้ไซบอร์กสาวจะต้องหาคำตอบถึงเรื่องนี้ให้ได้ เรื่องราวจะวุ่นวายแค่ไหน ติดตามชมได้ในปรสิตคุง อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด พร้อมกันได้เลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ fan art จากทางบ้านนะ ไอ้ต้องขอโทษแทนเจ้าหัวยุงที่มันหายไปนานด้วยนะ แต่นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปซีรีส์ของ parasite คงจะมีช่วง fan art กลับมาทุกคลิปแล้วนะ เอาล่ะไปดูรูปแรกกันเลยดีกว่านะ วันนี้เยอะเป็นพิเศษเลยฮะ หลุม เอฟ ซี บอกว่านี่คือลูกสาวของเจ้าหัวยุงแล้วหัวยุงไวโอเลตมีชื่อว่าลูซี่อายุสิบขวบโอ้ยน่ารักสุดๆไปเลยฮะ และเจ้าหัวยุงกับหัวยุงไวโอเลตไปเดินงานวัดของญี่ปุ่นด้วยกัน เอฟ ซี บอกว่าคนซ้ายคือเจ้าหัวยุงคนขวาคือ เอฟ ซี ขอบคุณที่อัปเกรดให้ parasite คุงนะคนว่าหนูกอเท่ชะมัดเลยเจ้าหัวยุงสวมกอปะทะเจ้าหัวกะโหลกหัวยุงใสบอกลางบาคลั่งสมมติว่าไซบอกนินจาสาวเอาชนะเจ้าหัวยุงได้ นี่คือเจ้าไฟแดงไททานเมื่อไซบอกสาวได้ร่างมนุษย์ครั้งแรกเจ้าหัวยุงแบบตะมุตะมิ น่ารักไซบอกสาวด้วยลายเส้นปากกาและเจ้าหัวยุงสวมกรอบโปรเซสเซอร์สุดเท่ เจ้าหัวยุงสปันกี้จะโดนงับหัวแล้วถ้าจะไวโอเลตที่จะขัดขวางเดทแรกของเจ้าหัวยุงและไซบอกสาวม็อกแมนไม่ใช่เจ้าหัวกะโหลกนะคิริโตะล่างสาวเจ้าหัวยุงแล้วไวโอเลตปะทะกันโดยอย่างกับสตรีทไฟเตอร์เนี่ยเมื่อ parasite คุงมีจิ้งจอกเก้าหางอยู่ในร่างโอ้ยเป็นนารูโตะเลยเมื่อเจ้าของ fan art โผล่มาขัดขวางเจ้าหัวยุงไวโอเลต หัวยุงล่างผู้หญิงโอ้ยหวานแหววหัวยุงไวโอเลตไซบอร์กว่าเท่และนี่คือ parasite คุงฮีโร่คนสุดท้ายโอ้ยเท่จัดจัด fan art จาก Skibidi Toilet หัวยุงไซบอร์กหลังหนอนแบบสุดขีดยายนี่มันอยากกินสปาเกตตีทางจมูกนี่นะ <laughs> เมื่อโลโก้ช่องเป็นของเจ้าหัวยุงไวโอเลตว้าวเหมือนเลยแฮะ เอฟ ซี บอกว่านี่คือ parasite คุงล่างสุดยอดหัวยุง parasite คุงถ่ายรูปในสควิดเกมเจ้าไวโอเลตแล้วมิตาใน อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่โอ้ยอยากให้ดูอีเช้าเว้ย ฮิริโตะเลดดักสปีกเกอร์แมนเมื่อเจ้าหัวยุงบวชเป็นพระหัวเหม่งนี่ parasite คุงเป็นเด็กวัดด้วย <laughs> นั่นนายบอกอะไรเจ้าหัวยุง อ้าวรู้ตัวอีกทีลูกภาพหมดซะแล้วแฮะเพลินชะมัดเลยช่วงนี้ สำหรับใครที่อยากส่ง fan art สามารถส่งได้ที่ Facebook Fanpage HeadBusy ทางแชทได้เลยนะ parasite คุงรอดูทุกรูปเลยเอาละได้เวลาอันหมดแล้วก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันเลย
ร้านตัดผม
ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ
อาเสย ยือ ในที่สุดเราก็ได้กลับมาผมสีน้ำเงินอีกรอบหนึ่งแล้ว ทีนี้เราจะได้เข้ากับสีประจำช่อง HeadBusy สักที รอบนี้เราจะไม่ยอมให้ไฟหายไปไหนอีกเลย น้ำตาไหล ถึงแม้จะยังเป็นชุดเดิมก็เถิดนะแต่ก็เท่ไปอีกแบบเหมือนกันนะเนี่ย ดีละอย่างนี้ต้องกลับมาสะพายเรื่องสีผมใหม่ให้เจ้าปรสิตคุงกับคุณลุงอึ้งไปเลยดีกว่า ลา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 อ่ะเดี๋ยวมันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมวะเนี่ยเพลงนี้โอ้ช่างมันเถอะ โอเคถึงบ้านโดยสวัสดิภาพถึงแม้จะมีเพลงต้องคำสาปของเจ้าปรสิตคุงกับเธอนะฮ่าฮ่ารับรองว่าถ้าเจ้าปรสิตคุงเห็นสีผมใหม่นี่แล้วก็ต้องตกใจแน่ๆเลยฮ่าฮ่ากลับมาแล้วครับปรสิตคุงคุณลุงเพราะนั้นได้เลยว่าต้องตกใจแน่ เออ เออ
Oh.
เย้ยทำไมไม่ใส่เสื้อผ้า ถึงเธอจะเป็นไซบอร์กเธอก็เป็นไซบอร์กผู้หญิงนะเฟยมายืนแบบนี้มันไม่โจ่งแจ้งเกินไปหน่อยเหรอ ยาย อะ เราจะเขินทำไมวะเนี่ยปกติไซบอร์กดั้งเดิมก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอยู่แล้วนี่นาก็แค่หุ่นยนต์ผู้หญิงธรรมดาจะตกใจทำไมกันนะเนี่ยเรา <laughs> ถึงจะเป็นหุ่นยนต์ก็เถอะแต่เจอแบบนี้ใครไม่สลบบ้างวะเนี่ย อ่ะ
เอ๊ะ อ๋อ
โอ้ย ไอ้นี่เราสลบไปอย่างนั้นเหรอเนี่ย ฮะ
Oh.
อ๋อ
เนื่องจากไซบอร์กสาวไม่ได้ถูกพัฒนามาจากมนุษย์เหมือนกับพวกหัวยุ่งเขาจึงไม่เข้าใจว่าการใส่เสื้อผ้ากับการไม่ใส่เสื้อผ้านั้นคืออะไรกันแน่ หรือว่าเป็นเพราะว่าเจ้าหัวยุ่งนั้นไม่ชอบที่เขาเป็นไซบอร์กกันแน่หรือเปล่านะ แต่ด้วยความที่ไซบอร์กสาวเข้าใจผิดว่าหัวยุ่งนั้นเกลียดตัวเองก็ให้แล้วไซบอร์กสาวจึงตัดสินใจเปลี่ยนตัวเองเพื่อจะเป็นผู้หญิงในอุดมคติของเจ้าหัวยุ่งให้จงได้
นี่ตื่นได้แล้วเจ้าหัวยุง
อาย นี่เธอยังไม่ไปอย่างนั้นเหรอ
ตื่นได้แล้วนะคะคุณผู้ชาย
ยา ย
นี่ต้องทีมกันถึงขนาดนี้เลยล่ะเจ้าหัวยุง
ไว้ขาคู่ก็บุญแล้วโว้ยเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยฮะ อะแล้วเจ้าไซบอร์กสาวหายไปไหนแล้วล่ะ
พูดอะไรของนายเจ้าหัวยุงภารกิจกลับมาก็เห็นนายอยู่คนเดียวแล้วนะ
งานเหรอแล้วเราไปล้มเรื่องอะไรวะเนี่ยทำไมเหมือนจำไม่ค่อยได้เลยแฮะ อะจริงด้วย นี่ปรสิตคุง ดูอะไรนี่เห็นนี่เปล่าเห็นนี่เปล่า
แฮะ รังแคขึ้นอย่างนั้นแหละ
โอ้ย นี่นายไปเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงบนหัวฉันบ้างหรือไงนะครับปรสิตคุงคิดสิคิด
แหมก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกตินี่นะตอนแรกนายกับผมสีฟ้าอยู่แล้วนะแค่กลับมาเป็นผมสีฟ้าเหมือนเดิมเท่านั้นเอง
เยอะ ขอทีนึงได้ไหมนะปรสิตคุงช่วยแกล้งทำให้ตกใจเรื่องสีผมให้เราสักรอบได้ไหมนะทำมาแพงนะนะ
โอเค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  อาจารย์สีผมใหม่เท่สุดๆไปเลย
ไม่เคยเห็นอะไรปลอมขนาดนี้มาก่อนเลย
กลับมาแล้วโอ้นั่น เปลี่ยนสีผมกลับเป็นสีน้ำเงินแล้วอย่างนั้นหรอหลาน
นี่ลุงสังเกตด้วยอย่างนั้นเหรอ
เงอ
เท่ดีใช่ไหมล่ะลุงเท่ดีใช่ไหมล่ะ
อ่ามันก็เหมือนสมัยที่หลานทำผมสีฟ้านี่นะ
อ่า จ้างมันเถอะเดี๋ยวผมกลับไปเป็นผมสีน้ำตาลเหมือนเดิมก็ได
โอ้น่าสงสาร
้
ว่าแต่นี่อยู่บ้านกันสองคนอย่างนั้นเหรอไซบอกผู้หญิงไปไหนแล้วล่ะ
ลุงหน้าเข้าหลังก็บอกให้เขาอยู่บ้านใส่เสื้อผ้าดีๆด้วยเซ่
โอ้คิดมากนะหลานเอ้ยหุ่นยนต์นั่นคือหุ่นยนต์นั่นแหละนะมีแต่หลานนั่นแหละเขินอยู่คนเดียวนะ
เอาเหรอ แล้วนี่เขาไปไหนของเขากันแน่นะเนี่ยเราพูดแรงเกินไปหรือเปล่านะ โอ้ วันนี้อากาศดีจังเลยนะครับสมศรี
ดีก็แล้วค่ะ พี เอ็ม ขึ้นสองร้อยแล้วค่ะสมชาย
ถึงฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะมีมากแค่ไหนแต่ก็ไม่มีทางมากไปกว่าความรักที่สมชายไม่สมศรีหรอกนะครับ
โอ้เสียวสุดๆไปเลยค่ะสมชาย
เออ
เห็นผู้หญิงหนุ่มน้อยห่มน้อยแต่งตัวว่าแบบแบบไม่ได้เลยนะสมชา
อย่าเฮ้ยเปล่านะสมศรี
ย
เราหลังไม่มองแล้วครับอย่าเฮ้ย ไซบอร์กสาวที่ไม่เข้าใจว่านุ่งน้อยห่มน้อยคืออะไรกันแน่เพราะตัวเองเป็นไซบอร์กที่รู้จักแต่ความรักเท่านั้นยิ่งตัวเองเป็นไซบอร์กก็ยิ่งไม่เข้าใจ และกำลังสงสัยว่าหรือเจ้าหัวยุ่งนั้นชอบร่างมนุษย์มากกว่าร่างไซบอร์กอย่างนั้นเหรอพอคิดแบบนั้นไซบอร์กสาวจึงตัดสินใจเปลี่ยนเป็นร่างมนุษย์เดี๋ยวนี้เลย และทันใดนั้นเอง หลังจากนั้นไซบอร์กสาวต้องกลับไปอาบน้ำที่บ้านใหม่หมดเลย โอ้ยจะลาดอยู่แล้วจะลาดอยู่แล้วไอ้ อาไม่ไหวแล้ว อะ อ่า อ่าจริงด้วยสินะเธอคงไม่ถือเรื่องนี้ใช่ไหม <laughs> หลังจากนั้นไซบอร์กสาวก็เข้าใจถึงความเป็นหัวอกของผู้หญิงอย่างแท้จริงซะอย่างนั้น